ทิปทริคนี้นะคะจะเป็นทิปทริคในส่วนของโปรแกรม GstarCAD นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำสั่งที่มีชื่อเรียกว่า BLOCKBREAK นั่นเองนะคะปกติเนี่ยเวลาผู้ใช้งานนะคะมีการเขียนแปลนอาคารมาหนึ่งแปลน เสร็จแล้วในแปลนนี้นะคะแน่นอนว่าเราจะต้องมีในส่วนของประตูหน้าต่างนะคะ เวลาที่ผู้ใช้งานเขียนประตูหน้าต่างเสร็จนะคะเอาไปไว้ในส่วนของแปลนผนังนะคะพอเราเอาไปไว้เสร็จปุ๊บนะคะก็จะต้องมีการลบพื้นที่ส่วนเกินหรือว่าลบในส่วนของผนังออกไปนะคะเพื่อที่จะให้เป็นแปลนที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะ ปกติเราก็จะนำในส่วนของประตูนะคะมาวางปุ๊บแล้วก็ trim ออกอีกทีหนึ่งนะคะแต่ในส่วนของตัวโปรแกรม GstarCAD เองนะคะก็จะมี คำสั่งที่เรียกว่า BLOCKBREAK นะคะคำสั่งนี้จะช่วยในการวางประตูหน้าต่างให้ผู้ใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะในส่วนของคำสั่งนี้ใช้งานกันยังไงบ้างนะคะเราก็พิมพ์คำสั่งเข้าไปเลยนะคะ อ่ะ ก็พิมพ์คำไปเอ่อพิมพ์ไปนะคะคำว่า BLOCKBREAK นะคะจากนั้นก็กด enter นะคะในส่วนของโปรแกรมนี้นะคะตัวเขาก็จะถามถึงบล็อกที่เราใช้นะคะซึ่งปกติเวลาเราเขียนประตูหน้าต่างเนี่ยเราจะเก็บเป็น reference ของเอ่อพวกบล็อกอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อว่าเวลาเราเรียกใช้งานก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เราก็เบราว์หาเลย ในส่วนของชื่อบล็อกนะคะ เราจะเบราว์หาก็ได้นะคะหรือว่าในตัวโปรแกรมนี้ เราได้ทำการ เอาบล็อกเข้ามาใส่ในหน้า drawing แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะโชว์บล็อกทั้งหมดที่อยู่ในหน้า drawing นี้นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะมันก็จะมีปรับในส่วนขององศาประตูหน้าต่างที่เราจะทำการวางนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ process mode นะคะตัวโปรแกรมก็จะมีถามนะคะในเรื่องของจะเบรกเบรกนี่ก็คือเบรกในส่วนเส้นไหมนะคะ เบรกในส่วนเส้นก็จะเป็นการเเหมือนกับ หยุดเส้นนั้นๆนะคะหรือว่าลบเส้นที่เราไม่ใช้ออกนั่นเองนะคะแต่ว่าในกรณีที่เราจะวางในส่วนของประตูหน้าต่างลงไปนะคะเราก็จะใช้คำสั่ง white out นะคะ เราก็ติ๊กเข้าไปที่ white out นะคะจากนั้นก็กด insert block เข้ามา ทำการวางประตูนะคะในส่วนที่เราต้องการนะคะ อ่ะเสร็จแล้วพอเราวางไปปุ๊บอาจจะเห็นได้ว่ามันมีการ เอ่อ white out หรือว่าทับเส้นในส่วนที่เราไม่ใช้นั่นเองนะคะ เวลาเราปริ้นเวลาเราอะไรมันก็จะเห็นชัดเป็นเป็นในหน้า drawing อย่างนี้เลยนะคะ ข้อดีของเขาเลยเวลาเรามีการย้ายในส่วนของประตูหน้าต่างนะคะเราไม่ต้องมาต่อเส้นหรือว่า trim เส้นอีกทีหนึ่งนะคะงานเราก็จะมีความรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะประตูตัวนี้เราอยากย้ายให้ไปชิดกับผนังอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ทำการขยับประตูได้เลย นั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะคะ เป็นในส่วนของคำสั่ง BLOCKBREAK